สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูคนขี้เห่อฮะ
ที่เหรอ
ใช่ครับคนเห่อลูกไก่ครับผมนั่นคือพ่อผมเองครับแม่ไก่ได้ฟักไข่ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบครับผมตอนนี้เห่อมากครับนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วผมเดี๋ยวเราไปดูลูกเจี๊ยบน่ารักกันดีกว่าครับอุ้ย กี่ตัวพ่อเนี่ย
8 ตัวไฟเนี่ย
อุ้ยสีดำทุกตัวเลยนะดูดิ
8 ตัว
อุ้ยลูกไก่น่ารักจังเลย
เรื่องการเพาะผสมพันธุ์นี่ต้องพ่อผมเลยนะครับเขารู้หมดเลยนะฮะทั้งนกปลาทั้งไก่เนี่ยได้หมดเลยนะฮะ
นี่ก็เพิ่งคลอดมาเนี่ย
เพิ่งคลอดอ่ะวันนี้เหรอโอ
วันที่ 16หวยออก
้ โอ้ยเอาแล
เอาพอ้ดีเลย
วกี่ตัวแล้วเนี่ย
8 ตัว
8 ตัว
ไก่ก็9 980
เฮ้ยโอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอ
980
ประกาศกันกลางวงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยแม่ตัวนี้หัวน้ำตาลอ่ะ
ฮะ ฮะอุ้ยลูกเจี๊ยบน่ารักจุงเบย
น้องปานยังไม่ตื่นนะน้องปานตื่นมาเห็นแล้วขยำแน่นะ
โอ้เฮ้ย
เมื่อกี้นี้พวกเขาได้ใบเป็นเลขแล้วนะผม980นะฮะ
<laughs> นี่จะงมงายกันปะเนี่ยฮะ
ไปซื้อกันได้นะทุกคนเผื่อถูก
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย
แม่ชุดนี้งวดก่อนพ่อก็ถูกนะ
เฮ้ยเอาจริงเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
ก่อนเท่าไหร่นะ7มี9ตัว คลอดมา7ตัวตายไป2ออก72นะที่เราถูกอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ค่อยอวยไก่ตัวเองเลย
ตอนนี้ มี10ตัวแตกไป8ไม่แตก2ใบนะเนี่ยพ่อเลยซื้อ80จะออกไหม
อ๋อ
โอ้โหประกาศขนาดนี้เขาบอกว่าถ้าพูดแล้วเลขมันเคลื่อนมั้ยเนี่ย
ลองดู16บ่ายนี้รู้เลย
ใบนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยนี่ค่ะ
พูดแล้วเลขเคลื่อนเหรอ
ถ้าออก80นะของกินเพียบ
ของกินเพียบเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โห
ตัวนี้
ดูไซส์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 
หลาย เอ้ยเอ้ยทำอะไรกัน
อันนี้ตัวน้องเพิ่งจะแตกมานะ
โอ้ยตัวใหญ่ยังไง ตัวสุดท้ายเลยเหรอ
อันนี้ แตกก่อนอันนี้แตกเมื่อเช้านี่
ยุกยุกจับตูด
นิ่มมากเลยนะ
จับตูดมันดูจับตูดนี่
อ้วนปักนะ
จับตูด
แข็งแรงนะเนี่ย
แกล้งลูกไก่นะเฮ้ยน่ารักจุ้งบะหูเสียดายน้องปันยังไม่ตื่นนะดูดิ
ถือว่าแข็งแรงนะเนี่ย จะไปปล่อยให้อยู่กับแม่เขาแยกออกมาจากรังไข่เมื่อกี้
อ๋อ แอบขนออกมาจากแม่
เอาแม่ออกมา
มาโชว์ว่างั้น
ตอนนี้
แม่เขาที่เด็ดนี่
โอ้โห
ฉันเรียกกันนะ
ดูดิ
เขาจะปล่อยไปหาเขาแล้วเขาแยกออกมาจากรังเมื่อกี้
เดี๋ยวดูนะเวลาเขาเดินเข้าไปใน
ไป
เล้าของแม่ไก่
โอ้กางแขนกางแขน
เดี๋ยวก็กล้าออก
นั่นไก่พันธุ์อะไรอ่ะ
ไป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 
โอ้โห
เดี๋ยวเขาก็เรียกเขาไปนอนในอกอะ ลูกเขา
ทับ
แบนแบน
อ๋อเป็นการไอ้นี่เฉยกบ
โอ้หงาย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 
เป็นการกบเขา
ยังไม่เป็นไง
ใครไม่เป็น
ลูกไก่ยังไม่เป็นแม่มันเรียกอยู่
อ๋อ นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าความรักคือการให้โดยไม่มีข้อแม้ ดูแม่ไก่สิครับ มันกางปีกให้ลูกมันอยู่ใต้ปีกของมัน เพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้อะไรทำลูกมันได้คำว่าแม่จริงๆนะครับ ถึงทำได้ขนาดนี้ ขอบคุณสำหรับคลิปแม่ไก่นี้ด้วยนะครับ ช่วยทำให้ผมคิดได้ แม่ครับ เดี๋ยววันนี้ฉันช่วยล้างจานนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยแม่ล้างจานก่อนนะฮะ ผมรู้สึกรักแม่มากเลยครับวันนี้ไปแล้วครับ